ใบใบ ใบ ใบ บวก แจ็ค กอไก่ เลขเจ็ด ใบ บวกแจ็คแม่งพอรู้ว่ากูได้รับมรดกเป็นเศรษฐีเขาหน่อยกลับมาหากูเลยนะ ดีนะที่สวย ถึงแม้อายุจะเกินเกณฑ์ไปหน่อย แต่ก็โอเค คืนนี้ แจ็คจะจัดให้แบบแจ่มๆ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา
เราไม่ยุบเลยอ่ะ
พอแล้วมึงแจ็ค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึง
หืม
อ่อนไปใช่ไหมเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
แจ็คเข้มมากแล้วว่ะ
เออไม่เป็นไรนะมา
อืม
อ่า
พี่แจ๊คค่ะวันนี้ไม่เห็นคล้องข้อมือหนูเลยอ่ะ
ปกติอะต้องจิบห้องหลวงทุกคืนเลยนะคะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาสิไม่เห็นหรือไงพี่มีแขกไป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 รำคาญ
นิดหน่อยก็ได้
ไป ยัง
อ้วนแล้วไม่รู้จักเจียมอีก
โอ้
นี่ถ้าแม่งไม่รวยนะกูก็ไม่เอามันหรอก หน้าตาก็อุบาทอยู่ถังแก๊สมาจก
แจ็คอยู่ที่นี่ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
คือคนที่มันชอบแบ่งแยกอ่ะคนรวยคนจนก็ ไม่เป็นไรเลย คือเรารวยไง ไม่เอาติหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว อ่าหมดแก้ว